สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนพาเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้ฝนเฮ็ดยำไข่ดาวนะจ๊ะ กับลาบหมูสุกนะจ๊ะ ฝนคั่วหมูไว้เรียบร้อยละ แล้วเนี่ยเป็นไข่ดาวที่ฝนบรรจงทอดนะจ๊ะ ให้เหลืองๆ นะจ๊ะ ให้ได้น่ากิน แล้วก็มีเครื่องสำหรับยำกับลาบนะจ๊ะ ฝนเตรียมไว้ละ แล้วฝนหั่นกัน น้ำตาลจ้ะ น้ำกระเทียมดองนิดนึงนะจ๊ะ สัก 1 ช้อนโต๊ะพอ น้ำมะนาว เอา ฝนปรุงไปซิมไปเลยจ้ะ ผงนัวนิดหน่อย ไก่ออกไข่อีกแล้ว <laughs> ไก่จะออกไข่อีกแล้วจ้ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะจ๊ะ มะเขือเทศหอมหัวใหญ่ ใส่ลงไปให้หมด แล้วก็ขึ้นฉ่ายจ้ะ ขึ้นฉ่ายก็ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้านิดนึง ใส่ขึ้นฉ่ายหลายๆ จ้ะ หอมมาก ที่จริงหั่นแล้วมันเหลือนะจ๊ะ เสียดาย ต้องใส่ให้หมดนะ สุดท้ายจะได้อ่ะ นี่ ไข่ดาวที่เราทอดกรอบๆ ลงไปคลุก ผู้ใดจะใส่หมูสับลงไปก็ได้นะจ๊ะ อร่อยเหมือนเดิม ใส่หมูสับลงไปได้ด้วย ว่าแล้วเรามีหมูสับเนาะ หมูสับสำหรับที่ว่าสิลาบนะจ๊ะ ใส่นิดนึง นิดเดียวพอ นี่ นี่ ยำไข่ดาวฝน ยำไข่ดาวจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้ะ เมนูลาบหมูได้ให้ป้าย้อมลาบให้กินนะจ๊ะ ขั่วหมูฝนขั่วไว้ให้แล้ว
เผ็ดด้วยกันเลยดิ
เผ็ดด้วยกัน
เออ นี่ก็เผ็ด
เผ็ดแบบไห่ได้ปะ
โอ้ย
พอปะ พอ พอ เดี๋ยวหนูหั่นให้ใหม่
อ๋อ พอก่อน ใส่เกลือ
ใส่เกลือเพื่อความนัวมา
ใส่เกลือด้วยมันจะอร่อย
ผงนัวจ้ะ ผงนัวค่ะ
ว่าก็ใส่หลายๆมันยังสิแซ่บ
ก็อีกกระถึกอีกอะ
เออ
สุดท้ายได้จ้ะต้นหอมผักชีนะจ๊ะหอมใบเลื่อยหอมผักชีฝรั่งอะจ้ะ เป็น
แซ่บแล้ว
อันเสร็จเรียบร้อย สวัสดีจ้ามาจากกินข้าวกับฝนกับปลายอมจ้าฝนได้ลาบหมูแล้วจ้าปลายอมลาไปกินแล้วก็มียำไข่ดาว เสียง เครื่องบินร่อนจากหน่อยนะจ๊ะตัวใหญ่ค่ะเนี่ย คนที่จับมันมาคั่วกินอีกเมนูหนึ่งอยู่ <laughs> ขออนุญาตจะเอาเลยฟ้า เลยค่ะกินข้าวกันหิวข้าวมากแล้ว แม่ครัว หัวหยุ่งแล้วจำไหมเนี่ย แมงวัน ก่อน
ลาบหมู
โซยลาบไปยอมกัน เอาได้จ้ะ ลาบ
เสียบยำกันนะ
<laughs> อย่าหายเด้อ
<laughs>
มื้อนี้ได้ข้าวสวยจ้ะ อร่อย ต้นหอม <laughs> คนหิวข้าวแห้งหรอมั้ง
อืม แซ่บเลย
<laughs> แซ่บแห้ง มาได้จ้ะพี่บ้านนาอาจ้ะลูกกันหลานพ่อแม่จ้ะอ้ายเอื้อยจะกินข้าวน้ำฝน ลาบหมู
อันนี้ก็อร่อย
ยำไข่ดาวเป็นยำที่ฝนโปรดตอนเด็ก ขอจ้วงหน่อย ไข่เหลืองอยู่ไหน ตักมะเขือเทศมาด้วยนะจ๊ะนะ ก็ได้ซ่อนหน่อยเพื่อน ไป ได้กินยำไข่ดาวแล้วคือฮอดยำมันนั่นแหละไปยำยำกุนเชียง
อืม อืม
ยำกุนเชียงฝนกับมัก อร่อย แตงกวาให้กินแบบลูกทุ่ง ไม่ต้องหั่น เอาผักก็จ้ะ ผักสดๆใหม่ๆมาแล้วจ้า แป้งคุณหนาฝนบอกฝนทาแป้งไหม ไปย้อมทาโดนบ่
อืม
นะทาโดนหิวข้าวบ่
ใช่เด้อ หิวข้าว มีแต่แนวแซ่บๆ
ได้นะแซ่บๆหิวแห้ง ไข่ดาวจ้า
แซ่บแซ่บ
แมงวันก็อยากค่ะแมงวัน ไป ไอตัวใหญ่อย่ามาจับ ลองขอล้ำใส่กล่องแล้วจ้ะ ล้ำซุมื้อ
ลำเสมอ ไปสิบ่ลำ
เราสิบ่ล้ำโอ๊ยบ่ได้
ก็ได้ลำ
ใจมันรักนั่นน่ะ
เปิด
ใจรักกันล้ำเลย
ใจมันทางหมอลำพอจ้ะ
แม่น คนหัวดนตรีในหัวใจแล้วจ้ะนะต้องล้ำจังหน่อย
อย่า
อย่ามายุ่งกับฉันตอนนี้เดี๋ยว แตงกวาก็หวานดีคักจ้ะ เด็กน้อยบ่อยู่จ้ะเด็กน้อยกินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนละ ก็สิพากินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าฝนทางเฮ็ดกับข้าวแล้ว
ข้าวเหนียวบงตลาด
ฝนกำลังที่ตก ยำไข่ดาวอร่อย ลาบหมูก็อร่อยนะจ๊ะ ยำกับลาบตีกันแล้วมัน ผมแซ่บทั้งสองอย่างเลยจ้ะ
จะกินอันไหนเจ๊
คันได้กินอันนี้แล้ว
ก็ลืมอันนั้น
ก็ลืมอันนี้ ได้กินอันนี้ก็ลืมอันนั้นเนี่ยเนาะ มันแซ่บ เป็นนักจอบแมงวัน อย่าเข้ามาใกล้ ต้องอ้ากว้างๆ เขาตักข้าวอีกจักจานนั้นเลยจ้ะ
โอ้ หิวแฮง รอบสอง
ปากหม้อหุงข้าวมาหาเรา แล้วเราก็เปิดผอบ มาจ้า ฝนจานที่สอง อร่อย ป้ายอมจานหนึ่งให้เบิดเด้อ แต่ป้ายอมหิวๆ ที่จริงแล้ว หิวแฮงอีหลีจ้ะ หิวจนว่าแอบไปกินข้าวก่อนสามสี่คำ เย่บ่ไหวแล้วฝน ว่าซั่น ตกไปยัง ลมมาแล้วจ้ะ
มาแล้ว
ดูน่ะ
ถึงเวลามันจะตกแล้ว
เราจะวิ่งทันไหม ฝนตกมานี่ต้องแล่นนะจ๊ะ บ่แล่นบ่ได้จ้ะ หาวคืองัวน้อยเนี่ย <laughs> เปิ้นว่าเล่นมันสาดอะจ้ะ มันหลังคามันบ่ได้ยาว บินตำตานะคะ ว่ามันเข้าที่ผมมันจะ ไม่ว่า หรือเข้าที่คนตาปะ ลาบหมูฝนก็ลาบเป็นนะจ๊ะ แต่ว่าหังถ้าฝนอยู่บ้านฝนอยากให้พี่สาวลาบไปกิน ฝนว่าผู้อื่นสิลาบแซ่บกว่าเจ้าของ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกอย่าง พวกยำ พวกผัดกะเพรา หรือว่าอาหารทั่วไปนะ ฝนอยากเฮ็ดเอง เพราะว่าฝนมั่นใจว่าเจ้าของเฮ็ดแซ่บ
ก็แซ่บอีหลี
แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแกงอ่อมหรือลาบก้อยซอยห่าง ต้องเป็นป้ายอมจ้ะ กับข้าวภาคกลางอะ ฝนเฮ็ดเป็นอยู่ คิดว่าเจ้าของทำอร่อย แต่ภาคอีสานบ่เท่าไหร่ ว่ามันได้กิน มันจะได้กินไข่อะเนาะ
อืม
เพราะไข่มันก็จะมีความคาวของมันอยู่ เขาย้อมเก่งค่ะ
อืม
เขาไปเบิดกันละ เก่งจังเลย เดี๋ยวฝนจะไปย้อมไปก่อนนะจ๊ะ มืดมาแล้วฝนขี้คร้านแล่น
ก็แล่นหนีฝนเนาะ
สิไปบ่วางก่อนนะเทีย
บ่ไปติ
ตัดใจไม่ลงจ้ะ อือฮึ เดี๋ยวมาหาใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ฝนกับป้าไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ แล่นหนีฝนกัน <laughs> ข้าวติดแก้มก็บ่บอกกันนะเดี๋ยวนะ
อยู่ฝั่งพุ้น